ดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้เราจะพาชมโรงงานคุ้มคงกันนะครับผม ไปเลยครับ ไปชมโรงงานด้วยกันนะครับผม มีลูกค้าหลายๆแบรนด์ที่ไว้วางใจให้โรงงานเราเป็นผู้ผลิตนะครับผม นี่นะครับ สินค้ากองไว้มากมายนะครับ ของหลายๆแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์โนบิชานะครับผม แบรนด์มารุชานะครับผม นี่ครับ ไปดูช่างของเรากันนะครับผม นี่ครับกำลังประกอบงานกันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม โรงงานเราใหญ่กว้างขวางมากนะครับ ลูกค้า ลูกค้าสั่งสินค้าแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้สินค้านะครับผม นี่นะครับ ที่กำลังทำสีอีกก็หลายตัวนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้าชมรายละเอียดจากทางเพจหรือทางเว็บไซต์ของทางเราได้เลยนะครับ ทางโรงงานเรายินดีให้บริการทุกท่านครับผม